ที่ บ้านครัวเรือนเป้าหมาย กิติเนกกับภูทิน 9 ตำบลแสลงพันธ์ที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งในวันนี้เราก็มาทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองเพื่อเตรียมการ ที่จะ ลงปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ ซึ่ง ได้ดูว่าเราทำอย่างไงวิธีการทำนะครับ มาจากของมหาลัยแม่โจ้ เราก็ตามดูในคลิป วิดีโอนี้ได้ต่อไปเลยนะครับ
ทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองที่บ้านพี่ป๋องนะคะ
9
หมู่ 9 ตำบลแสลงพันธุ์ค่ะ
หลังจากที่เราเอาใบไม้เศษใบไม้ วางนะครับ หรือฟาง เราก็ใช้ปุ๋ยคอก มาโรยทับข้างบนนะครับเดี๋ยวจะตามด้วยน้ำหมัก ทำแต่ละชั้นครับจะย่อยสลายเร็วกว่า
อันนี้เป็น น้ำพอดอที่จะเอาไปลดสี
เราใช้พด.1 นะครับผสมน้ำ
จนทุกวันนี้แกก็ยังรักหนูอยู่นะ
1ซองต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็มาลด
หนูก็มาทำตอนมีโคกน้องนาน
นี่แต่ก่อนพี่มีแต่เผาใบไม้ทิ้งนะอันนี้เราก็จะใช้ฟางเป็นชั้นที่2ครับ เพื่อทับกับปุ๋ยคอกเข้าไปต่อไปก็ชั้นที่2ก็ปุ๋ยคอกกระจายเข้ามา มีอะไรนะตะกร้าไหน
ก็สองตะกร้า คนละสองตะกร้า
นี่ก็ชั้นที่2ครับเราสามารถทำได้ถึง5ชั้นนะครับ ตามปริมาณขนาดของกองนะครับที่ให้เพียงพอกับการที่เราจะใช้ ในการปลูกต้นไม้ วิธีนี้สะดวกสำหรับคนขี้เกียจนะครับไม่ต้องไปกลับกองกัน ก็รดน้ำทุกวันสำคัญคือให้รดน้ำทุกวันนะครับแล้ว
ยิบมาเอาแล้วเมื่อเช้า
10 วันก็จะเจาะรูให้
สอง
เติมน้ำเข้าไป
ไปโคราชสองคน
อีกตะกร้า
ไอ้นี่เขาให้ไปหมดเลยนะพี่
ก็ของพี่มีสองคน
ไม่รู้ ของพี่มีสองคนใช่ไหมเออของนั่นเนาะ
เออ ของสำโรงมีสองคน
ของยายนะ
ของยายกับ ตาไออะไรนะธีรชัย
อืม
สารวัตร นี่ชั้นที่2เราก็ลด
ไม่งั้นแกจะได้หลายกองสินี่
ด้วยน้ำพด.1นะครับพด.1ซึ่งขอได้จากพัฒนาที่ดิน จังหวัดนะครับเนี่ย ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อครับไปขอมาได้ใช้พด.1ทำ ยังไงเป็น
ใส่ลำเพื่อให้มันย่อยสลายง่าย
ย่อยสลายง่ายมันเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อของจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ น้องเขา นพต.ที่เขาทำปุ๋ยหมักใช้มานานแล้วครับหลายรอบหลายครั้งก็ สามารถเพาะกล้าไม้หรือเพาะ ต้นไม้ต่างๆนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถติดต่อหรือสั่งได้ใช่ไหมถ้ามีออเดอร์นะครับดีกว่าซื้อดินปลูกครับซึ่งมีราคาแพง
ค่ะ เราจะไปทำดินปลูกขาย
ทำดินปลูกขายครับ
ทำทุกอย่างทั้งน้ำหมัก
อันนี้ว่าถ้าดินปลูกขายโดยทั่วไปที่เราซื้อตามร้านเกษตร ถุงหนึ่งประมาณ20 บาท2 กิโลนะครับ
ไปเยอะไปเลยพอดี
เยอะไปเลยมัน
แค่นี้มันก็ย่อยสลาย
สุดท้ายแล้วชั้นที่5นะครับเรา
ได้แล้ว
ก็จะคุมฟาง ที่ชั้นที่5ก็เป็นว่าเสร็จหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้2 เดือนนะครับถึงจะได้ใช้2 เดือนนะครับดังนั้นจึง ต้องทำเตรียมการไว้ก่อนผู้ที่จะปลูกต้นไม้ เพื่อลดต้นทุนการผลิตเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย เราผลิตเองนะครับว่าปุ๋ยหมักไม่กลับกอง ปุ๋ยหมักแห้งปุ๋ยน้ำนะครับ
และอันนี้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
อันนี้ทำเมื่อวันที่22ครับ
ทำ22กองนี้นะคะ
22 ตอนนี้ อันนี้ย่อยสลายเร็วมากครับอันนี้มากองนี้ ธรรมดานะครับไม่ได้ใช้น้ำหมักนะครับดูยัง ฟางยังไม่ค่อยย่อยสลายดีนะครับยัง
ถ้าไม่ใช้น้ำหมักมันจะย่อยสลายยาก
ครับ ช้า
คือพอดอใช่ไหม
เดิมอันนี้เราใช้ EM แต่นี่ถ้าดี EM มันเสียต้องซื้อแต่ถ้าเราใช้พด.1หรือพด.2เราขอได้ที่พัฒนาที่ดินจังหวัดแต่ละจังหวัด
พัฒนาที่ดิน
ครับไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ที่เราทำ3กองนี้คนละสูตรหมดเลยนะครับ
ค่ะ
กองแรกเราใช้จุลินทรีย์จาก
ลองผิดลองถูก
EM นะครับ
ค่ะ
กองที่2นี้ไม่ใช้จุลินทรีย์
อันนี้ใช้พอดอ
กองที่3 นี้เราใช้พด.1นะครับ โดยเสริมรำอ่อนเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่ามันจะทำให้การย่อยสลายของ
โดยด้วย ลาติ
วัสดุไม่ว่าเศษฟางปุ๋ยคอกต่างๆครับจะย่อยสลายเร็วเอาโปะต่อไปเลย
เราจะมาดูกันว่าอันไหนจะยุบเร็วกว่ากัน <laughs> ถ้าตั้งใจทำคนน้อยก็เสร็จค่ะ
นะครับเพิ่มขึ้นมา แต่ก่อนกิโล10 บาท เฉลี่ยทั่วไปโล10 บาทตอนนี้ก็คุมฟางก็จบเสร็จชั้นสุดท้าย ลดเลยลดเลย
แล้วรดน้ำวันละครั้งเลย
ลดน้ำวันละครั้ง
ค่ะ อันนี้คือ ปุ๋ย หมักไม่กลับกองนะคะ อันนี้ประมาณ5ชั้น นะคะ โดยพี่ป๋อง แล้วก็จะมีพี่โอรานมาดูงานนะคะ นักพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ
ครบ 2 เดือนก็ถือว่าย่อยสลายสมบูรณ์เอานำไปใช้ได้เลยครับหมักไว้อย่างน้อย2เดือนนะครับหรือจะมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ กองนี้ ลดด้วยน้ำที่ประปาที่เราเปิดทิ้งไว้แล้ว เพราะว่าไม่ให้มีคลอรีนเพราะว่ากองนี้เราใช้จุลินทรีย์ที่ ในการผสมลดเข้าไปนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์มันไม่ตายเพราะว่าถ้าน้ำประปาโดยตรง ไม่แนะนำนะครับมันมีคลอรีนอยู่ด้วยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จุลินทรีย์นี่มัน เจริญเติบโตไม่ดีนะครับอันนี้ก็ได้เห็นต่างกันเลยครับระหว่าง5วันครับกองที่2กับกองแรกนะกองที่3ที่ใช้พด.1นะครับนี่เราจะเปรียบเทียบ เป็นแนวทางเลือกให้กับ
จะทำ
พี่น้อง น้ำหมักชีวภาพนะครับใช้เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับผสมอาหารสัตว์เป็นอาหารครบส่วนหรืออาหารทีมอาด้วยน้ำหมักจาวปลวกนะครับจาวปลวกนี้คืออะไรจาวปลวกก็คือรังปลวกที่เราขุด เอาตามโพนเนินต่างๆนะครับที่เอาออกแล้วมันจะมีไส้ในข้างในนะครับที่เหมือนสมองของคนที่พรุนๆนะครับคือจาวปลวก เอามาใช้นะครับเพราะจาวปลวกนั้นจะมีจุลินทรีย์คือโปรโตซัวปลวกจะไม่มีลำไส้นะครับมันจะใช้โปรโตซัวในการช่วยย่อยอาหารเราก็ใช้ตัวนั้นเน่ยเป็นจุลินทรีย์ที่มาทำปุ๋ยหมักได้เช่นกันโดยใช้ข้าวสุก5กิโล รังปลวก1กิโลนะครับข้าวสุกที่ ผสมที่หุงไว้เย็นแล้วก็มาผสมคลุกเคล้ากันนะครับเติมน้ำเข้าไปให้ท่วมปริมๆนะครับหลังจากนั้นหมักไว้7วันนะครับแล้วเราก็มาขยายเพิ่มน้ำเข้าไป100ลิตรแล้วปิดไว้อีก7วันมาขยายมาใช้ต่อใช้อัตราส่วนอีก1:10อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง สำหรับที่จะได้สาธิตต่อไปถ้าท่านใดสนใจติดตามเข้าไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวจะทำให้ดูในภาค2ในการทำน้ำหมักจาวปลวกในการทำอาหารทีม R หรือการใช้ทำ ปุ๋ยหมักได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้นำเสนอต่อไปครับขอบคุณครับ หวานกรอบอร่อย